ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ครับผม
พี่เต้กินอาหารจีนเนี่ยมันก็ต้องเริ่มเป็นขั้นเป็นตอน
อือฮึ
แต่ละจานใช่ไหม
ต้องมีขั้นมีตอนแต่เดี๋ยวก่อนงงมากนี่เรามาเชียงรายรอบนี้ปกติเราต้องไปแบบลุยอาหารถิ่นอาหารเหนืออะไรอย่างนี้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศอันนี้ก็ถิ่นเหมือนกัน
นี่ก็อาหารถิ่น ใช่เชียงรายเชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ยเป็นถิ่นของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนานอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก แล้วแน่นอนว่าคนเชื้อสายจีนเนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศไทยนั่นแหละ
อ๋อ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้วันนี้เราเลยต้องมาเยือนที่
ถูกต้องครับคือ
นี่ครับภัตตาคารยูนนานครับผม
บรรยากาศของร้านต้องบอกกันว่าเหมือนกับเรานั่งอยู่ที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนาน
ขนาดนั้นเชียว
แต่ว่านี่เป็นจังหวัดเชียงรายอยู่ริมแม่น้ำกก
กบอือฮึ
ใช่ไหมคืออะไรที่เป็นการกกเนี่ยเต้จะชอบ
ใช่ ก็บรรยากาศหนาวๆมันก็จะอุ่นๆไม่ใช่เลยครับแม่
โอเค
เข้าที่อาหารดีกว่าครับ
คือร้านเขาเนี่ยถึงว่าจะชื่อภัตตาคารยูนนานก็จริงแต่ว่าไม่ใช่จำกัดเฉพาะอาหารยูนนานมีบางเมนูที่เป็นยูนนานแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูท็อปฮิตในเมืองจีนใครบอกว่าเคยไปเมืองจีนหรือว่าไม่ได้ไปมาหลายปีอยากจะกินอาหารจีนอร่อยๆมาที่นี่เริ่มจากออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟไหนขายดีครับ
ปกติแล้ว อือฮึ
ออเดิร์ฟเสฉวน
เสฉวน
แน่นอนครับถ้าเป็นออเดิร์ฟเสฉวนเนี่ยจะต้องมีปูแน่นอน
ทำไมต้องเป็นปูอะครับผม
ปูเสฉวนเนี่ย
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่พัทยาบ้าจริงเชียว
ฝืดเนาะฝืดเนาะ
พูดถึงเมนูเขา หลากหลายจริงๆนะดูแล้วก็น่ากินทุกอย่างอ่ะ
มีอาหารแต้จิ๋วก็มีนะมีแบบหอยจ้อกุ้งอบวุ้นเส้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ้าของร้านเขาคุณพ่อเป็นคนจีนเชื้อสายแต้จิ๋ว
อือฮึ
ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนไต้หวัน คือมาจากไต้หวันเลย
เพราะฉะนั้นนี่
เมนูเรื่องของความเป็นจีนอาหารจีนภาษาจีนเนี่ยเป๊ะ
ไม่
คือจุดเด่นอีกอย่างของภัตตาคารยูนนานคือเจ้าของหน้าตาดีด้วย
ไม่ธรรมดาต้อง
สวัสดีครับคุณกลางครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สอบถามหน่อยอันนี้มันมีทีเด็ดยังไงบ้างเมื่อกี้เมนูหลายๆเมนูที่เราสั่งเนี่ยคุณกังก็แนะนำเอง
ครับ
เริ่มจากออเดิร์ฟนี่ยังไงครับ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟเสฉวนครับผม
มันมีจุดเด่นยังไงถ้าเกิดแบบคนมาเนี่ยเขาสั่งออเดิร์ฟเราจะไม่ค่อยคุ้นกับแบบนี้เท่าไหร่
ครับรสชาติมันจะติดเผ็ดนิดๆครับจะราดกับซอสเสฉวน
จานแรกเนี่ยจัดแบบเล่าร้อนเลยนะ
ครับ ครับ <laughs> ขาหมูน้ำแดงนี้เราจะต้มไว้ประมาณ2-3วันฮะให้เครื่องพะโล้เนี่ย
โอเคแล้วตัวนี้ยังไง
ซึมเข้าไปในเนื้อครับผม
แปลว่าเนื้อนี่ก็นอกจากรสชาติเข้มข้นแล้วคือแบบเนื้อนี่หลุดจากกระดูกร่อนเลย
ครับจะลุก ครับใช่ครับ
แล้วก็ต้องจำเป็นต้องกับหมั่นโถนี่มันจะเข้ากันมาก
<laughs> ใช่ครับ หมูสามชั้นนึ่งผักดองครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่คุ้นชื่อกันก็จะเป็นเรียกกันเข่าหยกครับผมหรือโคโล่ครับผมข้างในก็จะเป็นผักกาดดองยูนนานครับ
อ๋อ ซึ่งความเป็นยูนนานเนี่ยจะมีเรื่องของผักดองเนี่ยจะเป็นทีเด็ด
ใช่ครับใช่ครับไก่ดำตุ๋นจีนก็ไก่ดำเราจะสั่งจากดอยแม่สลองมาครับจะเป็นไก่ดำแบบดำจนถึงเนื้อกระดูกเลยครับผม
พูดทีน้ำลายสอเลย
คล่องคอคล่องคอเลยนะ
ฮะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วเพิ่งเปิดหรือเปล่าเพิ่งเปิดหรือเปล่าต้องบอกก่อน
อ่า ไม่ครับปีนี้เป็นปีที่31แล้วครับ 31 ปีแล้ว
โอ้โหการันตีคุณภาพนะคือไม่เจ๋งจริงไม่อยู่ตรงนี้มาถึง31ปี
แล้วบรรยากาศก็ดีนะครับนี่สไตล์จีนๆแล้วก็ติดริมแม่น้ำกกโอ้โหบรรยากาศดีขนาดนี้หาได้ยาก
สไตล์ของเสฉวนต้องเผ็ดหน่อย
แต่ก็คือไม่ถึงกับแบบเผ็ดโดดแต่ว่ามันมีความแบบจัดจ้านในตัวของเขาอยู่
คือสีมันดูโหดต่อมาครับพี่เต้
ขาหมูอันนี้ที่บอกที่เราจะคุ้นเคยกัน
โอ้โห ใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้ชัวร์เลยขาหมูยืนนาน
ยืนนานก็พอครับผม
อ๋อมันแน่น
ยืนนานเดี๋ยวจะเมื่อยไหม
มันแน่นไง โอเคยืนนานครับผมดูที่มันต่างจากขาหมูทั่วๆไปในกรุงเทพยังไง
นี่เรายืนนานจริงขาสั่นฮะขาเขือสั่นหมดแล้ว
ยืนนานเลย เขาบอกว่าให้ทานคู่กับหมั่นโถ
ปกติยังไงครับต้องเอาจิ้มเลยอันนี้
ก็แล้วแต่สะดวกนะแต่ว่ามันจะซับน้ำได้ค่อนข้างดีอ่ะเนี้ยแต่บางคนเขาจิ้มเลยนะ
เดี๋ยวนะ อ๋อคือจิ้มจากตรงนี้เลย
ใช่ใช่บางคนเขาจิ้มเลยแต่ว่า
ประหนึ่งเหมือนถ้าเกิดถ้าเป็นสไตล์อาหารอีสานเหมือนข้าวเหนียวจกเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะหมั่นโถเรียกว่าเป็นอาหารหลักที่ให้พลังงานคู่กับคนจีนมาช้านานเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกที่นี่จะปลูกข้าวกันได้ทางเหนือเนี่ยมันอากาศหนาวไงแต่หมั่นโถเนี่ยมันคือวิธีการทำอาหารอย่างหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อ๋อ น้ำจิ้มมีสองอย่าง
เอาแบบนี้ก่อนนะ
เอาแบบ
คุณผู้ชมดูความเข้ากันของน้ำจิ้มที่มันซึมลงไปในชั้นหมู
โอ้โห
ซีดเลย
เริ่มด้วยขาหมูนำก่อน
ทั้งขาหมูโอเคเนาะ
โอเคเลยล่ะครับพี่
มันกินกับหมั่นโถเข้าจริง
อย่างที่คุณกังเจ้าของร้านบอกว่าเขาใช้เวลาในการต้มการเคี่ยวอ่ะ
2วัน 3 วันอ่ะ
จนมันซึมเข้าไปในเนื้อ
อ๋อ
อันนี้ผมตั้งใจเลยเห็นในรูปโอ้โหน่าลอง อะไรนะเรียกว่าข้าวหยกอะครับ
คือคนที่เป็นคออาหารจีนเนี่ยเขาจะชอบกินหมูแบบเนี้ย
อือฮึ
ภาษาจีนกลางเรียกว่าโคโร่แต่ว่าคนไทยรู้จักในนามเคาหยกเน้นของการใส่ผักดองด้วย ซึ่งผักดองเนี่ยเป็นทีเด็ดของคนจีนยูนนานโดยเฉพาะ
คล้ายๆเหมือนเป็นเอกลักษณ์เป็นของขึ้นชื่อของเขาอะไรอย่างนี้นะ
ขึ้นชื่อ ดูสีสันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับดูสีสันครับ
คือไม่สามารถแบ่งได้จริงๆคือมันต้องเต็มปากเต็มคำอ่ะ
ชั้นเนื้อของมันนะไอตัวเคาหยกเนี่ยร้านนี้ดูไม่มันจนเกินไปมีชั้นของเนื้อกับไขมันพอๆกัน
ครับ ลองเลยนะครับ ใช่เลยเอาจริงผมอาจจะไม่คุ้นเคยกับรสชาติแบบที่เป็นต้นตำรับแต่นี่คืออร่อย รสชาติกำลังดีผักกาดดองอร่อยหมูอย่างที่บอกไม่เหนียวนุ่มกำลังดี ภัตตาคารยูนนานถือเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารครับที่ใส่ใจและพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนของการเลือกวัตถุดิบจนไปถึงการปรุงอาหารทำให้รสชาติของอาหารออกมาอร่อยลงตัวทุกเมนูเลยครับ และที่นี่นะครับก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นจนถึง 3 ทุ่มนอกจากมาทานเป็นครอบครัวแล้วนะครับทางร้านยังมีบริการเรื่องของจัดเลี้ยงประชุมสัมมนารวมไปถึงกรุ๊ปทัวร์ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้โดยตรงเลยครับ โอ้ รสชาติอร่อยไม่อร่อยดูได้ดูดิ
เออ
ตอนแรกดูแบบจะหมดไหมจะหมดไหม
อ่า
แต่ละจะ
หมดไหม
ดูสิ
เรียกว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพ
ใช่
นะแล้วก็ปริมาณเขาไม่มีกั๊กเขาให้เต็มที่
อย่างที่บอกมาแต่ละจานนี้เพราะฉะนั้นเวลามาสั่งก็
บรรยะบรรยังนิดนึง
มันยังหนึ่งค่อยๆดูกันก่อนนะมากี่คนคำนวณดีๆ
เมื่อกี้ เราห้าวไปไหมตอนสั่งอ่ะเอานี่ครับเอานี่ครับเอานี่ครับ
นี่หมุนเรื่อยๆให้เห็นเนี่ยไม่มีนะครับ
ถั่วนี่ครับเมื่อสักครู่ครับความเดิมตอนที่แล้วนะฮะ ตอนมันเต็มจานมันเท่าไหร่อ่ะแล้วดูตอนมันหมดดิ
เป็ดตรงนี้เป็ด
โอ้โหเป็ดนี่ไปเกิดใหม่แล้ว
ลงแม่น้ำกกไปแล้วเนี่ยน่าจะไปถึงนู่นนู่นนี่นะ
เรียบร้อย ก็มันก็บ่งบอกถึงคุณภาพแล้วก็ความใจถึงของร้านนี้
ใช่
ในราคาที่แต่ละเมนูเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะฮะไม่อยากจะไประบุเป๊ะๆว่าเท่าไหร่แต่ว่าดูแล้วก็200 300 100กว่าก็มี
ใช้คำว่าสมเหตุสมผลดีกว่าราคาเหมาะสมกับปริมาณที่ให้มา
เราจะมีหลายเมนูที่เขาแนะนำเราก็น่ากินแต่ว่าพอเราจะสั่งปุ๊บแบบน้องๆน้องๆพนักงานคนสวยเนี่ยเขาก็ห้ามไว้เฮ้ยพี่หน้ามืดหรือเปล่า
แนะนำ ใจเย็นก่อนไหมครับพี่ ว่า
หน้ามืดหรือเปล่าใจเย็นเขาห้ามไว้เราดีว่าเราเชื่อน้อง
ลองดูก่อนลองดูก่อน ใช่ก็เป็นว่าถ้าสมมติคนที่มาเชียงรายอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะ
ครับ
เผื่อใครที่อยากจะกินอาหารจีนแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ในตัวเมืองด้วยอยู่ริมน้ำกกนะครับใครมาก็มากันได้หาไม่ยากหรอกเพราะอย่างที่บอกขับมาถ้าบอกว่าร้านอาหารจีนเนี่ยขับมาดูออกเลยรู้เลย
ใช่แล้วก็เสิร์ฟว่าภัตตาคารยูนนานแล้วก็ที่เชียงรายก็จะมีร้านนี้เป็นโซนริมน้ำที่มีร้านอาหารดังๆเยอะแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาลิ้มลองอาหารจีนให้หายคิดถึงเมืองจีนก็แนะนำมาที่ร้านนี้ครับ
อย่างที่บอกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราแนะนำแล้วกันหรือถ้ามีร้านไหนแนะนำอยากให้เราไปชิมลองไปนะจังหวัดนี้จังหวัดนี้เผื่อถ้าเราได้แวะไปหรือว่ามีโอกาสได้ไปเนี่ยก็จะได้แบบไปชิมกันดูถ้าช่อง YouTube ก็คือ AWAKE Media เลยแต่ถ้าเพจของเราก็มีทั้ง
ใช่ครับ
AWAKE Media แล้วก็ตัวไทยคำจีนคำด้วย
ใช่ครับ
ติดตามกันได้คอนเทนต์มีหลากหลายเลยขอชิม7ประคำก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์
ใครต้องการให้เราไปช่วยให้เราไปชิมอยากจะโปรโมทร้านบอกได้นะฮะ